สวัสดีครับวันนี้ก็จะพามาดูมือที่มีความพยายามนะครับ ความพยายามจะนำมาซึ่งความสำเร็จหรือจะพูดอีกในหนึ่งก็คือมือนี้ อย่าคาดหวังอะไรมาก ไม่ต้องไปคาดหวังมีอะไรให้ทำก็ทำไป ถึงเวลาธรรมะจัดสรรมาให้เองนะครับสำหรับมือนี้นะครับ สิ่งที่ชัดเจนในมือนี้มันบอกยี่ห้ออยู่แล้วว่า ต้องพึ่งความอดทนความมีมานะของตนเอง เพราะลักษณะมือนะครับมือจะดูเต็มๆเส้นแต่ละเส้นเนี่ย จะเห็นได้ชัด มันมีลักษณะเส้นใหญ่ๆนะเส้นไม่ถึงกับว่าเป็นเส้นละเอียด เส้นลึกชัดนะทุกเส้นเลยนะครับ ทรงมือสันฐานเป็นสี่เหลี่ยมด้วยที่มาดูว่าเส้นมันมีความหมายอะไรบ้างนะครับในมือนี้มือซ้ายนี่ จุดนี้นะครับจุดที่มันเป็นเกาะที่ลูกศรชี้ ที่ผมเขียนว่าความไม่พร้อมในวัยเด็ก ความไม่พร้อมในวัยเด็กก็คือจุดที่มัน เป็นเกาะแล้วก็แตกเป็นง่ามลงมาข้างล่างส่วนนี้มันคือช่วงวัยอายุยังน้อย หมายถึง ความไม่พร้อมในที่นี้ไม่พร้อมทางการเงินไม่พร้อมทางความเป็นอยู่ฐานะทางบ้าน เรียกว่าพ่อแม่มีฐานะที่ยากจนนั่นแหละคือความไม่พร้อมในวัยเด็ก มันจึงมีลักษณะเส้นยิงลง คือการดิ้นรน ดิ้นรนขวนขวายของตนเอง เพราะแนวของเส้นวาสนาขึ้นมานี้มันจะมีเส้นในส่วนนี้แตกออกมาอีกทีหนึ่ง มันจะแตกออกเป็นลักษณะนี้ฉีกมานี้ ปลายทิศทาง เข้าใต้เนินอาทิตย์มันไม่ได้เข้าเสา คือเส้นนี้นะครับ
หัศจรรย์แห่งลายมือตัวเลขค่ะ
บุคคลที่มีเส้นวาสนาขึ้น ในตำแหน่งนี้เส้นเป็นง่ามแตก ทั้งบนทั้งล่างแบบนี้ มักจะเกิดมาในฐานะที่พ่อแม่มีความไม่พร้อมทางฐานะทางการเงินชีวิตดิ้นรนเป็นชาวไร่ชาวนาชาวสวนซะส่วนมาก และจุดที่ผมเขียนว่าส่งตัวเองเรียนก็คือเส้นวาสนานั่นแหละปลายมันชี้เข้าไปหาเนินอาทิตย์มันคือการใฝ่ดีใฝ่เรียนรู้ มีความพยายามมีความเห็นอกเห็นใจผู้ให้กำเนิดด้วย หรือบุคคลอื่นๆด้วย ส่วนเส้นวาสนาอีกเส้นหนึ่งที่เกิด บนดวงจันทร์นะครับมันก็จะว่าไปในเรื่องราวของความพยายามของเจ้าของมือเส้นวาสนาที่ฉีกขึ้นฉีกลงแบบนี้มันจึงนำมาทำให้เจ้าของมือมีความกระตือรือร้นมีความพยายาม ที่จะดีดตัวเองขึ้นไป ให้ประสบความสำเร็จที่บอกว่าคาดหวังแล้วมันไม่ได้ก็คือ มีอะไรก็ให้ทำทำไป จะไปคาดหวังว่าปีนั้นปีนี้เดือนนั้นเดือนนี้จะต้องเอาอันนั้นอันนี้ให้ได้ต้องทำแบบนั้นแบบนี้ให้ได้นี่มันจะไม่เป็นตามฝันมันจะไม่ได้เพราะมันจะมีเส้นวิบากกรรมซึ่งเป็นเส้นขวางเส้นตัดอยู่หลายเส้น รออยู่แล้วและเส้นวาสนามันก็ไม่ได้สวยมือลักษณะของมือก็บอกอยู่แล้วว่ามันเป็นยี่ห้ออย่าคาดหวัง มันเป็นยี่ห้อที่บ่งบอกว่า ความพยายามของเจ้าตัวนั่นแหละคือใบเบิกทางที่ดี ทำไปเรื่อยๆเมื่อถึงเวลาจะได้เองในลักษณะของวาสนา ในมือซ้ายที่มันเป็นตัวควบคุม เพราะฝั่งของวาสนามือข้างขวาเนี่ยมันไม่ได้ดั่งใจ มือขวาเนี่ยจัดอยู่ในกลุ่มวาสนา ไม่สมปรารถนา นะครับคือแนวแนวของเส้นวาสนา มาจากจุดนี้โค้ง ไม่หักโค้งก็มาหยุดตำแหน่งนี้ อ่ามาหยุดใต้แต่ลาลำบากมีเส้นขวางเส้นอุปสรรคตัด ถึงจะเราวาสนามีการเปลี่ยนแปลง การทำงานของวาสนามือข้างขวาคือเส้นนี้จะให้ความลำบากมาก่อน ในลักษณะของการทำงานที่ เป็นในลักษณะโรงงานหรือเป็นตึกอาคาร ใหญ่สักสักก่อนนะครับ เพราะวาสนามือขวาเนี่ยมันก็บอกว่าจะต้องลำบากจะต้องดิ้นรนเยอะอยู่ เนี่ยมาประมาณนี้แนวแนวของเส้น ส่วนเส้นสีแดงเส้นนี้ที่วิ่งเข้ามามันจะเป็นแยกกันไปออกเป็นแนวคนละส่วนนะครับเป็นวิ่งลงมาเนี่ยมันคือการดิ้นรนที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง เพราะมันอยู่ในตำแหน่งที่ เปลี่ยนแปลงพลิกผันพัฒนาชีวิต มันบอกเล่าถึงความพยายามการที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง เกี่ยวกับสายงานการเรียนการรู้การศึกษานี่ก็คือเส้นนี้ มาเติบโตขึ้นมาเป็นเส้นเดียวที่สวย นะครับเป็นเส้นพุทธหรือเส้นธุรกิจนั่นแหละเข้า เนินอาคารสูงเนี่ย คือเส้นนี้ ตัวนี้ก็ยกระดับความรู้ของตัวเองขึ้นมา อ่ายกระดับความรู้มัน มันจะไปตรงกับเส้นในมือซ้ายที่บอกว่าส่งเสียตัวเองเรียน นั่นแหละคือลักษณะของยกระดับเมื่อบวกกับวาสนาส่วนนี้เข้ามาอีก มันคือการกระเถิบขึ้น แต่ละช่วงวัย แต่ละช่วงวัยของคนคนนี้ มันหมายถึงว่าการเปลี่ยนแปลงขึ้นในทางที่ดี แต่มันก็ยังลำบากเพราะเส้นโค้งมันคือว่างานที่ต้องทำเพื่อคนอื่น คือเป็นลูกจ้างคนอื่น แต่เส้นสมองมือขวาเนี่ย เส้นสมองมือขวามันบอกแนวถึงการใฝ่รู้ใฝ่เรียนมีความพยายามของเจ้าของมือ บุคคลที่มีเส้นสมองแบบนี้เห็นมาก็มีน้อยคนมากที่จะเป็นแบบนี้แต่เท่าที่เห็นมานะประมาณ สามหรือสี่ คนเนี่ยแหละ เป็นแบบเดียวกันหมด ทำงานมีตำแหน่งทุกคน มีลูกน้องภายใต้บังคับบัญชาทุกคน เป็นระดับหัวหน้าทุกคนเลย จึงตั้งชื่อสมองตัวนี้ว่าเส้นสมองควบคุมบริหารนะครับ ดูแนวของเส้นสมองมือข้างซ้ายนะจะดูแนวเส้นจะออกแนวตรงๆและปลายเส้นเนี่ย ข้อเสียมันจะแตกเป็นง่ามอยู่มันให้ความลังเลโลเลอยู่ในลักษณะของ การตัดสินใจนี้ คือนี่คือจุดอ่อนจุดเสียที่ แกต้องแก้ไขนะครับที่ต้องแก้ไขคือประมาณว่า มือนี้นะถ้าคิดดีแล้วหาข้อมูลต่างๆมาแล้วมาครบแล้วตัดสินใจแล้วอย่าโลเลอย่าลังเล เอายังไงก็ให้เอาอย่างนั้นไปเลย แล้วมันจะสำเร็จ เหมือนอย่างที่เจ้าของมือตัดสินใจที่จะตัดสินใจที่จะสร้างฐานะตนเองช่วยเหลือพ่อแม่นั่นแหละคือลักษณะแบบนั้น จึงบอกว่ามือนี้ถ้าลังเล ถ้าคาดหวังสูงมันจะไม่ได้ มีอะไรให้ทำก็ทำไปคิดดีแล้ววางแผนดีแล้วคือมาถูกทางแล้วนั่นแหละถ้าคิดแบบนี้ มันจะนำมาซึ่งความสำเร็จให้ทุกอย่าง รักใครชอบใครก็เหมือนกันนะแนววาสนาแบบนี้เนี่ย คู่ต่างประเทศได้ไหมได้ นะครับ แต่การที่จะได้คู่ต่างประเทศนี้ ต้องบอกว่า อย่าลังเลอีกนั่นแหละอย่าโลเลอีกนั่นแหละอย่าคิดในลักษณะที่ว่ามันจะบั่นทอนกำลังใจตัวเองให้จินตนาการในหัวแบบเล่นๆเล่นๆแบบสนุกแบบว่าเขาเขามาเป็นแฟนเรา เขาเป็นคู่ของเรา เนี่ย คิดสนุกสนุกแบบนั้นนะ คิดแล้วให้มันมีรอยยิ้มในในหัวใจตัวเอง ไม่ต้องไปซีเรียสแบบคิดหมกมุ่นนะ อันนั้นไม่ใช่นะ มือนี้ไปคิดแบบนั้นไม่ได้ มันแค่คิดบางๆปล่อยวางอารมณ์ให้สบายๆแล้วแล้วมันจะได้ตามนั้น ที่สำคัญ คิดแล้ว ต้องกล้าพูดกล้าคุยด้วย ไม่ใช่ประเภทอายม้วนอยู่แบบนั้น อันนี้ ให้ตายยังไงมันก็ไม่ได้นะ สมัยนี้มันมันไม่ใช่สมัยแบบต้องมาอายแบบนั้นแล้วนะ เรียกว่าหาแฟนต่างชาติได้นะครับมือนี้นะ พอลักษณะคู่เป็นยังไงเนื้อคู่เป็นแบบไหนอันนี้คือส่วนตัวเนี่ยก็ได้บอกไปหมดแล้วแหละว่าวิธีคิดวิธีแก้ไขยังไงนะให้รายละเอียดไปหมดแล้วนะครับ
มหัศจรรย์แห่งลายมือตัวเลขค่ะ
ทีนี้มาดูในรายละเอียดของเส้นปลีกเล็กปลีกย่อยว่ามีความหมายอะไรบ้างนะครับ ส่วนจุดนี้นะครับจุดที่เป็นเส้นสีส้มเป็นชั้นๆชั้นๆมันหมายถึงว่า เป็นลักษณะตัวแทนของที่อยู่ นะครับที่อยู่อาจจะเป็นการผ่อนเป็นอพาร์ตเมนต์เป็นบ้านอย่างนี้นะแต่ดูแล้วมันเป็นชั้นๆมันเหมือนคอนโดมันเหมือนอพาร์ตเมนต์อย่างนั้นมากกว่าก็คือส่วนนี้นะครับ เป็นสิ่งที่เจ้าตัวเข้าไปเกี่ยวข้อง ในการผ่อนด้วยเพราะมันจะมีตัว อีกตัวหนึ่ง ที่เป็นตัวบอกว่าเจ้าตัวมีหนี้ที่ต้องผ่อนก็คือส่วนนี้ เส้นร้อนใจนะครับ ก็มีเหมือนกันนี่คือเป็นลักษณะเส้นหนี้สิน ก็คือส่วนนี้นะครับ ส่วนเส้นในจุดนี้ที่เป็นกากบาทฝั่งนี้ ลงมา คือเส้นญาติผู้น้อย หรือเพื่อนด้วยเหมือนกันเพราะถือว่าเป็นวัยวุฒิที่ไล่เลี่ยกัน เพราะถือว่าเป็นวัยวุฒิที่อยู่ไล่เลี่ยกันถึงจับอยู่ในตำแหน่งเส้นญาติผู้น้อยได้คอยช่วยเหลือ ก็คือตำแหน่งนี้หรือลูกน้องบริวารด้วยนะครับ ส่วนเส้นที่มันวกเข้ามานี่ตีแยกความหมายของมันก็คือเส้นความสำเร็จการเข้าใจในงานเพราะมันจะมาสัมพันธ์กับเส้นนี้คือเส้นสีเขียวที่มันฉีกขึ้นมานี้ จึงเป็นเส้นที่เก่งและเข้าใจในการทำงานดี มีความสำเร็จในการงานนะครับก็คือส่วนนี้ ส่วนเส้นหัวใจนะไม่ต้องสาธยายอะไรมากนะครับมองปุ๊บก็รู้ปั๊บทันทีว่ามันเป็น ความผิดหวังด้านชีวิตสมรสชีวิตคู่มาก่อน มันคือความเจ็บปวดในอดีตเพราะจุดนี้ ก็อีกจุดหนึ่งบอกว่า คนรักนอกใจ คือเส้นสีแดงที่มันตัดออกมาจากเนินสุขจุดนี้นะครับ แฟนเจ้าชู้ เพราะจุดที่มันโป่งๆก็คือการหย่าร้างเลิกลาความเจ็บปวดผิดหวังความรักนอกใจถามว่าใครทนได้กันบ้างนะครับ ส่วนจุดเล็กๆเป็นสามเหลี่ยมที่วิ่งเข้าไปค้ำในส่วนนี้คือผู้ช่วยเหลือนะครับนี่ก็คือส่วนนี้ ส่วนที่เป็นข้างบนเนี่ยการได้ทำบุญ ในวัดในสถานที่ที่อยู่สูงๆนะครับเป็นวัดที่สูงก็ได้การที่เส้นมันแตกไปลงในช่องเสียหายมันก็คือการรายจ่ายหนี้สินภาระที่ต้องแบกรับ นั่นเองนะครับ ที่บอกว่ามีอุปสรรคที่เส้นนี้ก็คือเส้นที่มันโค้งขวางมานี่แหละ เส้นวิบากกรรม พึ่งญาติพี่น้องไม่ได้ เส้นอันนี้ว่าเป็นเส้นหย่าร้าง นะตัดอย่างนี้คือหย่าร้างคือความทุกข์เพราะมันออกมาจาก เนินเพราะมันออกมาจากเนินเรื่องของครอบครัวนะครับ ส่วนจุดนี้นี่ เส้นมาอย่างนี้แล้วก็มีอีกเส้นหนึ่งวิ่งวาสนาขึ้นแล้วก็มีเส้นตัดพานี้ เงินไม่พอใช้มีปัญหาอยู่ ในช่วงยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ ส่วนเส้นที่มันโค้งมาอย่างนี้ก็คือเส้นบริหารควบคุมนั่นแหละนะครับก็คือเส้นนี้เกี่ยวกับการงานนะจุดที่มันวกมาเนี่ยส่วนนี้คือเส้นอุปสรรค อุปสรรคคือแรงผลักดันให้เกิดความสำเร็จก็คือเส้นนี้เป็นง่าม แต่พอผ่านอุปสรรคขึ้นมาเนี่ย มันจะเป็นเส้นเข้าเนินอาทิตย์ตัวนี้ นี่คือส่วนนี้หรือว่าอุปสรรคผลักดันให้เกิดความสำเร็จ คือจุดนี้ อันนี้คือเส้นรุ่งเรืองนะครับสีส้ม แล้วก็เส้นที่ดีอีกเส้นหนึ่งก็คือเส้นนี้ จุดที่เป็นเกาะหมายถึงว่าความลำบากความลำบากในวัยเด็กนั่นแหละนะครับก็คือส่วนนี้ ก็เอาประมาณนี้นะครับสำหรับมือนี้นะรายละเอียดต่างๆเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่เส้นมันผูกเรื่องต่างๆขึ้นมาบนฝ่ามือนะครับ ก่อนจบขอฝากไว้ว่าการดูดวงไม่ใช่สิ่งงมงายเสมอไปเพราะทุกชีวิตที่เกิดมาย่อมมีปัญหาที่แตกต่าง จึงต้องการแสงสว่างนำทางชีวิต อย่าลืมคิดดีพูดดีปฏิบัติดีนะครับ